ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทีมงานลักกี้สายฟรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมวันนี้ลักกี้ก็จะแนะวิธีการขึ้นไปฟาร์มป่าเนินเชิงเขานะครับหรือว่าป่าหิมะที่เรารู้จักกันดีนะครับไม่ว่า map เหลือง map แดงนะครับผมก่อนอื่นนะครับเราต้องเคลียร์ตัวละครของเราให้เรียบร้อยเสร็จสรรพก่อนนะครับก่อนที่เราจะเดินทางไกลนะครับ ในการขึ้นไปฟาร์มป่าหิมะนะครับเราต้องใช้ ชุดหนังสัตว์นะครับป้องกันความหนาวเย็นนะครับ อาวุธประชิดก็เน้นเอาแรงที่สุดนะครับผมแล้วก็เน้นการใช้อาวุธปืนซะมากกว่านะครับเราขึ้นมาเราจะเก็บเฉพาะทองแดงนะครับการเปิดกล่องก็แล้วแต่โอกาสนะครับ เราจะไม่เน้นการปะทะนะครับเราจะหลีกเลี่ยงการปะทะนะครับถ้าเกิดมีการลากบี้เราจะพยายามวิ่งออกนอกแมปนะครับแล้วเราก็จะกลับเข้ามานะครับบี้ก็จะไปอยู่ที่จุดเดิมนะครับผมบี้จะไม่มายืนรอตบเราอยู่ที่หน้าแมปนะครับผมที่ขุดเรา1ชิ้นนะครับเราก็จะขุดทองแดงได้7กองนะครับกองละ1ชิ้นนะครับก็จะได้7ชิ้นนะครับผมแต่ละแมปก็จะสุ่มทองแดงนะครับ3บ้าง4บ้างนะครับบางที2ก็ยังได้เลยนะครับผม ก็เนื่องด้วยตัวละครเราเลเวลยังไม่ถึงนะครับยังไม่สามารถที่จะออกปล้นได้นะครับ แถมห้องในการเก็บของเรายังไม่ดีพอนะครับ เราจำเป็นจะต้องมาหาทองแดงไปทำกำแพงเหล็กนะครับเพื่อที่จะ save ของของเราไว้เตรียมตัวในการปล้นนะครับ โดยความที่ผมเร่งทำห้อง safe zone นะครับผมก็ย่อยทั้งฐานย่อยทั้งนาฬิกานะครับเพื่อที่จะหาทองแดงนะครับเพื่อที่จะทำเหล็กกล้านะครับ สร้างกำแพงเหล็ก save ของของเรานะครับ ผมก็ยังไม่พอนะครับผมจึงต้องขึ้นมาหาขุดทองแดงลงไปเสริมบ้างนะครับ แต่โดยส่วนตัวแล้วก็คิดว่าการขึ้นมาก็ไม่ค่อยคุ้มนะครับแต่ก็เอามาทำเป็นคลิปให้ดูแนะเป็นแนวทางนะครับผมว่าถ้าหากใครมีเวลาก็ขึ้นมาขุดนะครับแต่ผมก็จะไปเน้นในการฟาร์มซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณที่ติดตามคลิปกันมาโดยตลอดนะครับผมมีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผมขอขอบคุณครับ